วันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 9 นาฬิกา ได้มีการเปิดประชุม เรื่องการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสกลนคร กัญชาเพื่อการท่องเที่ยวสกลนคร
ต้องบอกทุกท่านว่า
ระหว่างสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร
ถ้าเรา ทำแบบนี้มานะครับ
สภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร
ประชาชนชาวบ้านก็จะมีรายได้
ภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมจังหวัดสกลนคร
ก็จะ มีหมู่บ้านโฮมสเตย์
สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนคร
หมู่บ้านโฮมสเตย์จะต้องควบคู่กับการดูงานในพื้นที่ใกล้ๆด้วย
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมที่ 1 อาคารพิพิธภัณฑ์ภูพาน
หลายคนก็โอ๊ยจากนั้นไปนะครับ
จังหวัดสกลนคร โดยมีดร.
ความจริงนะครับ
ชูพงษ์คำจวง
สิ่งที่ผมจะบอกในที่ประชุมในวันนี้ก็คือ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในที่ประชุมครั้งนี้
หลายคนมองข้าม นะครับ
ด้านสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร
ความเจริญของสกลนครทำไมมันไม่เจริญในตัวเมืองสกลนคร
มีนายประหยัดธนราช ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร
นั่นก็คือ ผังเมืองครับ
เข้าร่วมประชุมและปรึกษาหารือ ด้านสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร มีนายชัยวันราชชมพู ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการประชุมและปรึกษาหารือ ด้านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนคร มีนายดลจินดา โมธรรม เข้าร่วมการประชุมและปรึกษาหารือ หลังจากนั้นได้มีการบัน